สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยchannel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอนในช่วงแรกของมื้อวันที่ 16 เดือนพฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2567 นะคะ กับการตามหาตัวเลขแนวทาง ดีๆ เด็ดๆ ดังๆ ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้แอดภาพพ่อแม่พี่น้องประเทศสุขุสุขนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลข แนวทางต่องวดนะคะ จากปู่ยาเทวดาพี่น้องคะหอนลายเหงื่อออกพี่น้อง ของปู่ยาเทวดาเนี่ยเราเขา3โตตรงๆ690นะคะแล้วก็ครูจันทรกับเขา90แล้วก็เขา2โตเลขที่ปู่คำนวณนะคะ เลขสี่ทิศ ขออนุญาตพี่น้องขอโทษหลายๆเลขสี่ทิศของปู่แล้วก็เขา60ตรงๆวงกลมให้พร้อมอีกต่างหากคืองวดที่ผ่านมาตัวเลขของปู่เนี่ยเขาทุกอย่างแม้กระทั่งเลขน้องแมวก็ยังเขานะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแอดก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาติดตามต่องวดนะคะ พี่น้องตัวเลขของปู่ได้มาแล้วพี่น้องคะสิเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะกราบนมัสการนะคะปู่
เออเจริญพรเจริญพร
ป้าดปู่ค่ะของปู่นี่3ตัวตรงๆดิ690กับ60อีกต่างหากทุก
อันนั้นคุณอันนั้นคุณ
อันแล้วค่ะปู่
เออเจริญพรเบิ่งแล้วรวยchannel บุญรวยบุญล้านพุทธสลับแฟนครับทั่วประเทศเด้อโทรมาเด้อผู้ใดโทรมาวันผู้ใดโทรท่านนี่มีคนโทรมาอยู่
ค่ะปู่ ว้าย3ตัวตรงๆไหมค่ะปู่ขนาดก็ตื่นเต้นโอ้ยห้องเสียงหลงของปู่เขาคัก
เอ้
ของปู่ทุกอย่างเลยทุกสูตรแม่นหมดอันน้องแมวกับเขา
โอ้บ่ได้โทรหาคุณเดียว วันเสาร์เด้อเอาวันเสาร์เอาเขียนวันสูตรวันเสาร์
วันเสาร์ค่ะปู่
หนึ่งโดยเลขเด่นเด้อเด่น
จ้า
58
158ค่ะ
158วันเสาร์นี่มันเปลี่ยนวันที่หนึ่งติ
วันเสาร์เป็นวันที่1ค่ะปู่
478
ตัวร่องบ่ค่ะปู่
ตัวร่อง
ค่ะ
เออมันมีตัวเด่นตัวร่องเนี่ย
ค่ะ
<coughs> บานนี้ก็จับคู่
ค่ะ
เห็นว่าเลขดับดับเล่นมาเลขคู่
โอ้ยดับค่ะค่ะปู่บ่มาเลยหานั่น
นะครับ
ค่ะ
บานนี้นะบานนี้นะ
ค่ะ
บานนี้ก็สิจับคู่ให้ว่ามันออกตัวใดก่อน
มันออก690บน60ล่างค่ะปู่
690 690ตรงๆเลยติ
ตรงๆ3ตัวตรงเลยของปู่นะคะปู่
ป้าสมมติผู้ใดบ่ซื้อก็ถือว่าเสียดายกันเนาะ
ค่ะ
เออเดี๋ยววันนี้โทรมาแต่ว่าเซลแล้ว มีสายใหม่พุ่นละ
โอ้ยสิได้ร้อนบ่ล่ะค่ะปู่ขึ้นนี่ก็ได้
จังหวะ
<laughs>
วันนี้ได้พูดเดียววันนี้
ค่ะ
มันปกแล้วมันบ่ล่ะ
ค่ะ
เราเอาเลขกันนั่นก่อน เลขกัน เลขหลักร้อยก่อนเนาะ
หลักร้อยค่ะปู่
0
ค่ะ
1 0 0เด้อ0เด้อ
01ค่ะ
2
ค่ะ
3
ค่ะ
ว่ากันกะ6 7 8 9อันนี้มันมาเห็นมาหลักร้อย
ว้ายตรงๆแล้วค่ะปู่
หลักร้อยครับมา
จ้ะ
บานี้ผู้เสียวศูนย์มาเนาะศูนย์หลักร้อยเด้อศูนย์เด้อนี่
ค่ะ
ศูนย์นะเดี๋ยวพูดอีกบ้างนี่ก่อนศูนย์อะไรมันจะว่านี่ศูนย์บ้างมันออก90นั่นวะ
ค่ะมันออก90ค่ะ690ค่ะปู่
690บานี่เอาตัวแรกเลยนะ
ค่ะ
6อ้น9บานี้ว่าเดี๋ยวอยู่ในนี่นะผู้ที่จับใส่ในนี่เอา0เอา058เนาะ
058ค่ะปู่
058 058ตัวนี้น่วงกงเลยตัวนี้
ค่ะ
บานี้เอาตัวร่องน้ำเนี่ยเอาตัวร่อง
ค่ะ
ตัวร่องนี่มันมานี่มันมานี่มันมักเป็นเอาเป็นสามหลักร้อยได้สาม
ค่ะ
สามสามสาม315
315นะคะปู่ตัวรองนะคะ
ตัวร่อง31
ค่ะ
บานี้สองตัว
ค่ะ
สองตัวนี้เอาสองตัวนี้เอาสองตัวนี้เอาสองตัวสองตัวสองตัวนี่เอา88เบิ้ล
88ค่ะ
88แล้วก็78
78ค่ะปู่
78เอาอีกตัวหนึงเอา57
57ค่ะ
แต่วงกลม88
ค่ะ
เนี่ยมันอยู่ขอบนี่
ค่ะ
อันนี้สูตรเด้อสูตรเด้อนะโยมเด้อสูตรเดี๋ยวค่อยกวางมาเรื่อยเดี๋ยววันนี้เอาตารางผมตัวบัดนี้
ค่ะ
เขียนตารางไปเลยบัดนี้
จ้า
มันออกกัน690วะ
ค่ะ
ตั้งศูนย์แล้วก็1 2 2 3 4 5เอาแถวเทิงนี่0
ค่ะ
053
053ค่ะ
ข้างล่างนี่214
214ค่ะ
เดี๋ยวจับคู่ให้ได้
ค่ะ
<coughs> จับคู่นี่เอา9
อันไหนนะคะปู่
เอา905
ฮะ
905
905
เออปู่ออกมาจากเลขมันออกที่มันออกไปแล้วล่ะ
โอ้เออเฉพาะขน่อยว่ามันก็บ่มีเก้าอยู่ในนี้มันก็มี905ซั่นดอกขน่อยเลยงงค่ะปู่
บ่ได้เอาอยู่ในหลักร้อยมันแต่ว่าปู่เอาอยู่ในที่มันออก ตัว90แหม
โอ้ค่ะปู่
เออนี่เอา905 มันมีอยู่ในอันตารางนี่053นะ
ค่ะ อ๋อค่ะปู่
เออปู่ได้เอา905
จ้ะ
905ปานนี้สองตัวบัดนี้
ค่ะ
สองตัวนี้สองตัวนี้20
20ค่ะ
20แล้วก็53
53นะคะปู่
เออ
ค่ะ
53แล้วก็ เอาเท่านี้แหละบ่หลายดอก
ค่ะ
เออวงกลม905กับ20นี่ละ
ค่ะ
เอออันนี้เลขกันเลขตาราง
ค่ะ
เฮ็ดแบบรวดเร็วบ่ได้คิดได้คิดจังได๋นี่เลยคิดให้ตัวเฮ็ดไว้
<laughs>
เออ เดี๋ยวยังค่อยกล่องใหม่เนาะ
จ้าปู่ได้ค่ะ
บัดนี้เอา เลขดับบัดนี้เลขดับตั้งศูนย์เนี่ยศูนย์แล้วก็1 2 3 4 5 6 7 8ดับเก้าเด้อ
รับเก้าหน่วยบนนะคะปู่
หน่วยบนอย่างเดียวดับเก้า
ค่ะ
ก็มาได้หลักสิบแต่ว่าล่างบ่เกี่ยว
จ้า
อันนี้สูตรเขาเรียกว่าสูตรแต่บน
ค่ะ
ล่างไม่เคยทำ <laughs> เราไม่ลองมึงอยู่ก็ได้ว่าไอ้เฮ็ดจักเสีย
โอ้แต่ว่าดับอันนี้ FC มักแต่เด้นี่ถามหาทุกวันเลยค่ะปู่นี่ดับบนนี่
ดับหาได้ว่าหันเนาะ
ค่ะ
บ่มีเลยเห็นบ่
ค่ะ
ว้ายเนี่ยเห็นบ่นี่เนี่ยดับเก้านี่ ดับเก้านี่ปูตั้ง905นี่เห็นบ่
ค่ะ
058นี่เห็นอยู่นำกันนี่ใกล้ๆกัน
ค่ะ
<coughs>
905กับ058อยู่ใกล้ๆกันติครับปู่
905นี่085ไหม
เออค่ะ
ใกล้กันเนี่ยใกล้ๆเคียงกันอยู่นี่
ค่ะปู่
วันนี้อันนี้สำหรับสูตรอันประจำวันดอกสูตรประจำวันบัดนี้ ตัวนึงนี่ ตัว15นี่แต่ถ้าเพิ่นนี่ตัดเอาเนาะ
ค่ะปู่ตัว15
15แม่นี่อันเอาวิ่งเอา
ค่ะ
วิ่ง15เอาวิ่ง15เด้อ
วิ่ง15ค่ะปู่
สองตัวก็วิ่ง15
ค่ะ
โอ้นี่ล่ะวันนี้กูสิค่อยกองเบิ่งกองแนวใดที่กองเบิ่งกัน จันสีทิศหยังหมู่นั่นล่ะ
จ้าปู่ได้ค่ะปู่
ครูจันทรมาเข้าความฝันว่าครูจันทรมาย้ำแต่90เนาะ
อุ้ยครูจันทรนี่ก็คักคือกันนะคะปู่งวดนี้
เอ้ยผู้ใดบ่ถือก็ถือว่าแต่แนวๆหน่อยแล้วเนาะ
<laughs> ปู่คะอันมื้อเช้านี้ที่กันผู้เฒ่า90 ปีนี่มีลูกนี่แฮงคักนี่น่ะปู่เนาะ
เออยังคักเรื่องมื้อเช้า
ค่ะ
ครูจันทรเราว่ามื้อเช้านี้เราว่าเมื่อคืนนี่ปู่แปลว่าปู่เป็นเบาหวานปู่ดีลุกขึ้นเหี่ยวสามเที่ยสี่เที่ยห้าเที่ยบ่ได้ฝันนี่บัดนี้มาฝันว่าฝันตี
ค่ะ
3แหม
ค่ะปู่
ช่วงตี 3นี่ปู่มาฝันนั่นอยู่ในนอนน้อยนึงนี่ล่ะ
ค่ะ
ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นนั่นคนสูงคนหุ่นสูงหุ่นหยังพุ่นละ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นนั่นก็เลยอั่นนี่นะเพิ่นนั่นเพิ่นจูงแขนเจ้าว่าบ่เห็นออกลูกเด้
ค่ะ
เห็นเพิ่นจูงแขนเด็กน้อยใส่ชุดนักเรียนน่ะนักเรียน ก่อนเกณฑ์นี่นักเรียนนี่อันนี้ล่ะ
ค่ะเด็กปเล็กๆค่ะปู่
บ่มันเป็นพวกกันโรงเรียนอบตนี่แหม
อ๋อ ก่อน
พวก
เด็กน้อยก่อนไปเรียนน่ะนะคะปู่
มันไม่เรียนเอิ้นเขาเอิ้นว่าเด็กก่อนเกณฑ์จังซี่มั้งเนาะ
ค่ะแม่นค่ะปู่
ละจูงไปว่านี่ครูจะนอนว่านั่นเบิ่งผู้เฒ่ามีลูกว่าซั่นมันว่าจังซี่แหม
โอ้ยเรามาย้ำตัวนี้ค่ะอีหลีเด้อค่ะปู่
มีผู้เฒ่ามีลูกมันก็เลยว่าห่วยผู้เฒ่าจะได้มีลูกก็เลยบ่มดลูกมันคิดว่าในใจนะบ่ได้ว่ามดลูกเนี่ยมดลูกสิบ่เหี่ยวบ่ล่ะติ <laughs> ผู้เฒ่ามีลูกเบิ่งแบงว่าซั่นบัดนี้เพิ่นก็จูงบัดนี้เพิ่นจักปีแล้วนะ90 ปีแล้วเด้นั่นว่าซั่นเพิ่นว่าสิเนาะ
โอ้ยจะแม่นเว้าถึกคักถึกแน่นะคะปู่ จะแม่นบอกคักบอกแน่
คือแต่ว่าคักยังเนาะอยากได้เงินล้านแม่เนาะ
ค่ะ
เอ้ยจำมื้อใดแต่โดนมาแล้วเด้90นี่เนาะ
มวยหลายคลิปแล้วเด้อค่ะปู่
ก็ 60ก็60เนาะ
ค่ะ
60ก็บอกอยู่เด้
บอกค่ะปู่
บอกแต่มื้อแรกพุ่นล่ะ
อันสูตรคำนวณของปู่นี่กับเขานะคะเขาปู่วงกลมให้พร้อมไอ้60เนี่ยเปิดขึ้นมาหน้าแรกเลยของปู่นี่ต่องวดก่อนหมู่นี่เข้าคักๆแล้วค่ะปู่เข้าทุกอย่างเลยของปู่เนี่ยนะงวดนี้นะคะปู่
เออจังว่าวันนี้
ว่าแต่เฮ็ดหยังเขาว่าแต่เฮ็ดหยังนี่เข้าหมด
ก็เลยว่า ก็เลยว่าเป็นซื้อขึ้นซื้อลงกัน91นำเพิ่นว่าสิล่ะเพิ่นยังคุยจันทรว่า90 ปีเพิ่น
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
มันก็ฝันหลายอย่างอยู่อันเดี๋ยวเขียนอันเขียนตัวนี้ลงไว้นำแน่สนอง
ตัวใดครับปู่
เขียนวันเสาร์ไหม
ค่ะ
ถ้ามีศูนย์เด้อ
ค่ะ
ถ้ามีศูนย์มี07
ค่ะ
30
ค่ะ
40
ค่ะ
80
ค่ะ
วงกลมเลย 07
ค่ะ
บัดนี้ถ้ามีหนึ่งได้อบัดนี้
ค่ะ
ถ้ามีหนึ่งมี14 16
ค่ะ
18
ค่ะ
แค่นี้ละ
ค่ะปู่
สำหรับ สตาร์ท กดไลค์กดแชร์ได้โยมผู้ใดเดี๋ยวก็โทรมาบึ้มๆละ
ค่ะปู่โอ้ขอบคุณปู่หลายๆค่ะ
มื้อเช้านี้ก็เชียงใหม่ก็โทรมาให้เด้อครับ สาว
พอดีค่ะปู่ให้พรได้ค่ะ
เดี๋ยวจะให้พรก็ FC เด้อ FC ทุกคนทุกคนผู้ใดโตก็ ผู้ใด โตก็โทรมาเล่นนำแหน่ผู้ใดบ่โตก็โทรมาเล่นนำคือเก่าล่ะกดไลค์กดแชร์คือเก่าล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีวันนี้ ไอ้ เบิ่งแล้วรวยchannel เพิ่น โทรมาบอกด่วนเลยเด้มันนี่บ่ได้ฟังอะปู่ใครแต่เวียกเฮ็ดเวียกเฮ็ดอาหารหมา
โอ้ย
บ่ไปมันไหนสิล่ะ
ขาน้อยโทรไปตั้งแต่พอเขานั่นจบปุ๊บขาน้อยต้องหาปู่แต่ว่าปู่บ่ได้รับโทรศัพท์นะคะปู่
โอ้ยข้าไปเฮ็ดไก่อยู่
ค่ะ
บัดเทื่อที่สอง เดี๋ยวนี้เล่นเปล่ามันแล่นมากัน
ค่ะ ค่ะ
ดุดๆเลย
<laughs>
ได้ละกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม ก็ เป็นแนวทาง เสี่ยงโชค เสี่ยงโชคพ่อได้เงินซื้อปลาทู
ค่ะ
โทรมาเล่นน้ำก็โทรมา เจ้ายาจะเฝ้าเจ้ายานี่โอ้มันท่านเฮ็ดอยู่เทั้งกินหวานเทั้ง ได้เศร้าอยู่บอกว่าไงเทั้ง
ค่ะ
เรียกสามตัวเศร้าเมียเหรอนะเฮ็ดเวียกได้อยู่นี่
<laughs> ทวนๆพุ่นล่ะค่ะบัดปู่บัดนี้ทวนๆเลยค่ะบัดนี้
ของต้นๆเลยโอ้ยของคักเขาแน่เนี่ยเทั้งลายเทั้งผมเป็นบ้องวัน
ค่ะ ทั้งบนทั้งล่างตรงๆเลยนะคะ ปูสามโตตรงแล้วก็สองโตก็ตรงอีกนะคะปู
60พร้อมเจ้
ค่ะ
เอาบรรณาการให้ แบบที่เด้อ แบบที่ทุกคนทุกคน ให้สุขๆมันๆให้ร่ำให้รวยให้ อยู่เย็นเป็นสุข บ่มีโรคมีภัยกินข้าวแซ่บนอนหลับ มันมีเงินแสนเงินล้านก็มีความหมายถ้าร่างกายเฮาบ่แข็งแรง
ค่ะ
ถ้าร่างกายแข็งแรงกินอ้อมหอยก็แซ่บ ป่นปูก็แซ่บ
ค่ะปู
นั่นละให้อยู่เย็นเป็นสุขให้สุขๆมันๆคือเก่าล่ะสุขทุกคน วันที่1เดือนหยังก็
1 มิถุนายนค่ะปู
1 มิถุนายนเด้อเดี๋ยวปู่สิเข้าไปเบิ่ง ใน แล้วฝันมื้อแลงเดี๋ยวจุดธูปมื้อแลงจุดธูปครูจะต้องมาหามื้อแลง
ค่ะ
มื้ออื่นเช้านี้ ยกโต๊ะถามเลย
ก่อนหมู่เลยล่ะค่ะเพื่อน
<laughs> แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
ค่ะ
แอดมินเบิ่งแล้วรวย channel เพิ่นช่องเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดอยู่ยามใดเพิ่นสิเปิดบ่4 5 6คนน่ะ
ค่ะ
แล้วกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามมันก็ได้แสน แสนกว่า
ค่ะ
ก็ดีได้เท่าใดก็ดีมีคนติดตามเดียวเด้เนาะ
จ้าปู่
ร่ำให้รวยหายโรคหายภัย
ค่ะ
เป็นสุขใส่ให้แอดมินก็เดินทางปลอดภัย
ค่ะ
ทางใดก็ให้คนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้
ค่ะ
คนกันลงไปบ่มีคนเบิ่งมัน
กำลังใจล่ะค่ะปู่
เอ้ยบ่มีแล้วโอ้ยคือเป็นซี่เนาะบ่อยากเฮ็ดคนละ
ค่ะ
ปานว่าโลกได้โลกนึงบ่เด้โลก ปานว่าโลกนึงน่ะ
ค่ะ
คนบ่ติดตาม
ค่ะ
นั่นน่ะมีคนติดตาม นี่ ร่ำให้รวยสู่คนเด้อผู้ใดโทรมาก็นำก็โทรมา
ค่ะ จ้าปู่
บ่ได้โทรเอาเงินนำดอกบ่ได้
<laughs>
เอาบ่ได้ว่าแบ่งคนละครึ่งดอกปู่นี่บ่ยากดอก
ค่ะปู่
เนาะ
ขอบคุณค่ะปู่จ้าจ้า
เจริญพร เอาเจริญพร
จ้าสาธุค่ะขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะต้องงวดกันไปเลยนะคะสำหรับแนวทางตัวเลขของปู่ยาเทวดาค่ะหลังจากที่งวดที่ผ่านมานี่ตัวเลขของปู่เขา690ตรงๆพี่น้องคะ690 60แล้วก็90พี่น้องเข้าทั้งบนทั้งล่าง3ตัวตรงๆพี่น้องคะมื้อนี้ต้องงวดกันไปเลยนะคะครูจันทรแล้วก็เข้านะคะมื้อเช้าแล้วก็มาเน้นย้ำผู้เฒ่าอายุ90ปีว่าซั่นมีลูกว่าซั่นพี่น้องคะกับเขานะคะของครูจันทรก็ได้พี่น้องคะเอาคำนวณของปูนะคะวันที่1มิถุนายนนี่เป็นมื้อวันเสาร์เด้อพี่น้องเด้อเด่นวันเสาร์ค่ะ158ตัวรองวันเสาร์478ค่ะหลักร้อย0 1 2 3งวดที่ผ่านมาหลักร้อยของปูแล้วเขา6นะคะพี่น้องคะตัวเลขจับคู่นะคะงวดวันที่1มิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ058แล้วก็315แล้ว2ตัวค่ะ2ตัวบนล่างก็สิเป็น88 78 57นะคะปูแล้วเน้น058กับ88นะคะพี่น้องคะบัดนี้เลขตาราง6ตัวค่ะแถวแรกเนี่ย053แถวล่าง214บัดนี้ปูจับคู่ให้ค่ะ905 20กับ53เน้น905กับ20งวดนี้วันที่1มิถุนายนดับหน่วยบน9งวดที่ผ่านมาดับหน่วยบน5นะคะพี่น้องคะครั้งนี้สำหรับเลขดับเล่านะคะพี่น้อง เลขวิ่งค่ะวิ่ง1กับ5งวดนี้ถ้า0มากก็สิมี07 30 40 80ถ้ามี1มากก็สิเป็น14 16กับ18พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขเอาไว้พร้อมแล้วพี่น้องเดินแนวทางตัวเลขต่องวดนะคะจากปู่ยาเทวดานะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนโชคโชคมันหมาลำลำรวยๆเฮงๆปังๆนะคะขอให้เป็นเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีเป็นน้ำกันสุขุสุคนพี่น้องฮอดไลน์ แล้วก็สำหรับแนวทางในคลิปนี้ค่ะ ก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณข้อมูลตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้นะคะ จากปู่ยาเทวดาค่ะพี่น้อง สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้พี่น้องคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ เอาสำหรับคลิปนี้ค่ะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ